ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับสำหรับงวดที่แล้วแนวทางก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับก็ให้เด่นอยู่ที่0นะครับ ก็เจาะ02นะครับแนวทางออก502นะครับเข้า02บนเต็มๆเลยนะครับขอแสดงความดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดรูด0กับ2นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น2นะครับก็จะมีอยู่ที่เด่นๆนะครับ21นะครับ25แล้วก็20นะครับสำหรับเด่น2สำหรับเด่น0ก็จะมี05 03แล้วก็01นะครับสำหรับเด่น0นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุด3ตัวก็จะมี007นะครับ105นะครับแล้วก็505นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่นนะครับผม3ตัวนะครับ สำหรับชุด4ตัวเด่นๆก็จะมี2007นะครับงวดที่แล้วเก็บเข้า3ตัวตรงนะครับให้501ออก502ก็จะมี2105แล้วก็2505นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลก็กันไว้เพื่อความชัวร์นะครับอย่าลืมเบิ้ลก็จะมี002255นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวัน23 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2565นะครับครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ